สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ก็เป็นคลิป Pick a Card เนาะก็เดี๋ยวนะ ทุกคนสีนี้โอเคไหมสีอันนี้โอเคหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคเดี๋ยวลองปรับ เอ๊ะหรือว่าสีนี้ดี สีไหนดี สีนี้ดีไหม หรือว่าสีนี้ โอเค สีนี้ดีกว่าเนาะ สีนี้โอเคกว่านะคะ ก็โอเค ก็อันนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบเราบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ย คนที่คุณกำลังดิวด้วยอยู่คุยด้วยอยู่เนี่ย เขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยังนะคะ เขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยัง คุณมาเลือกจาก <coughs> การ์ดที่ซีเลือกไว้นะคะ ให้เราเลือกได้เลยนะว่าจะเอากองไหน ถูกใจกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายกันข้างในแต่ละกองนะคะ แต่อันนี้ให้เลือกจากการ์ดก่อนเนาะ จะมีไพ่คำตอบนางฟ้า3ใบนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ของคุณ2คนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็การดูดวงแบบนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading นะ อาจจะตรงสำหรับบางคนหรืออาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความมโนของสาวๆ หนุ่มๆ ทุกๆคนดีกว่านะคะ ไม่ต้องซีเรียส รับแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ แล้วก็ มันอาจจะตรงสำหรับคนหรืออาจจะไม่ตรงสำหรับคนก็ได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะทุกคนเนาะ ก็โอเคค่ะ มามี3กองนะคะ กองที่1 กองที่2 กองที่3นะคะ ทุกคนกด pause วิดีโอไว้ค่ะ แล้วก็ตั้งหลับตาลงนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงคำถามวนไปนะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าหรือชื่อของคนที่เราแอบชอบนะคะ นึกถึงหน้าได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดใจที่สุดนะคะ ก็โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์ซีได้ตลอดนะคะ ก็วันนี้ตอนนี้มีแพ็กเกจใหม่คลอดขึ้นมาแล้วนะ เป็นแพ็กเกจ มีแพ็กเกจใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นแพ็กเกจนี้นะ What is between us นะคะ แพ็กเกจนี้นะคะ ที่มาใหม่เนาะ สิ่งที่ได้รับแพ็กเกจได้ตามนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา เราในสายตาเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ และเขาจริงจังกับเราเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็เขาจะสานสัมพันธ์กับเราไหม แล้วก็บทสรุปความรักครั้งนี้นะคะ ราคาเพียง 299 นะคะ ได้คำทำนายเป็นวิดีโอเห็นวิดีโอสดๆ เหมือนที่เราดูกันใน YouTube เลยนะคะ เป็นดวงของคุณโดยเฉพาะนะคะ 299 เท่านั้น ใครสนใจทักไลน์หาซีได้เลยค่ะ แพ็กเกจคู่แท้แพ็กเกจราคาใหม่ยังมีเหมือนเดิมนะคะ หรือแพ็กเกจคำถามก็ยังมีนะคะ ก็สามารถทักไลน์หาซีได้เลยนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ แล้วพูดกันมาเยอะแล้วนะ ก็ป่านนี้ทุกคนน่าจะอยากดูแล้วมั้งว่าเราแบบ ของเราจะแบบคำทำนายจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะคะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ ก็เป็นกองนี้นะคะ ก็ ไพ่ นางฟ้า3ใบนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เรามาดูไพ่ทาโร่กันก่อน วันนี้ดีจะใช้เป็นไพ่พิเทนะคะ ไม่ได้ใช้พิเทนานมากแล้วนะคะ สมควรที่จะเอาออกมาใช้ บ้างแล้วนะคะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย พลังงานตอนนี้ค่ะ เขาคนเนี้ย เขาคนนี้นะ คนที่คุณกำลังถามถึงเนี่ย เขาแบบแสดงอาการแบบไหนให้กับคุณคะ เขาแสดงอาการยังไง อะไรเงี้ยเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นแบบไหนนะคะ โอเค ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นแบบไหนเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นแบบไหนนะคะ ขอ4ใบนะคะ ใบแรกได้เป็น Queen of Swords นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเค สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวนะ ปรับกล้องลงนิดนึง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานที่เห็นชัดที่สุด Hierophant นะคะ ความสัมพันธ์มันมีความป่วย มันมีความเชื่อง นะคะ ความเฉื่อย ความเชื่องช้านะคะ เชื่องช้าอะไรอย่างเงี้ย มีความเชื่องช้า อ่าฮะ แล้วอะไรอีกคะ King of Cup นะคะ แต่มันมีคนนึงแหละที่ความสัมพันธ์แบบคือแบบชัดเจนอะมันมีคนนึงที่ชัดเจนให้ความรู้สึกแบบไปเต็มแม็กอะมีความรู้สึกที่แบบให้แบบไปเต็มเปี่ยมเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม ความสัมพันธ์เนี้ยนะ จากที่ซีมอง อุ๊ย จัดไพ่ไม่สวยเลย เนี่ยจากที่ซีมองนะ ซีมองว่ามันมีคนนึงที่ค่อนข้างที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้อะไรเงี้ยนะคะ พยายามแบบประคองเนาะ ให้แบบให้ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์มันมีคนนึงที่ไม่ชัดเจน ช้านะคะ อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง ถ้าคุยกัน ถ้าอยู่ไกลกันนะ ก็เวลาคุยแชทกันอะตอบบ้างไม่ตอบบ้าง หรือไม่ตอบเลยอะไรเงี้ยนะคะ มีความเชื่องช้า มีความแบบ มันไม่ทันใจอะมันไม่ทันใจอีกฝ่ายนึงนะคะที่อีกฝ่ายนึงแบบ โอ้โห ตอบไวมาก จ้องหน้าแชทนะคะ แบตโทรศัพท์หมดเร็วก็จริง แต่คือแบบเป็นอะไรนะ ผีเฝ้าปลั๊กอะไรเงี้ย ชาร์จแบตรอละ เมื่อไหร่จะตอบวะอะไรเงี้ยนะคะ คือบางคนสายมูจ้า ดูดวงน่าดู อะไรเงี้ย มางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวซีขอสับหลังกล้องแล้วกันจะเพื่อความรวดเร็วนะคะ เรามาดูกันต่อนะว่าความรู้สึกของ เราที่มีต่อเขาจริงๆแล้วมันเป็นยังไง ความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาเป็นยังไง ซีขอบอกก่อนนะคะ ว่าการดูดวงวันนี้เป็นการดูดวง general reading นะทุกคน อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลยนะ ความสัมพันธ์อาจจะเราอาจจะดูไปดูมาแล้วเฮ้ยมันก็ตรงกับเรานะ แต่ก็มาบางทีก็ไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นธรรมดาเพราะมันเป็นการสุ่มดวงโดยรวมเนาะ The Tower เรากับเขานี่คือเจอกันแบบบังเอิญหรือเปล่าคะคุณสองคนอะคุณรู้สึกว่าการเจอกันของคุณสองคนมันไม่ปกติ มันไม่ใช่ธรรมดาและ เจอกันแบบไม่ใช่คนธรรมดาที่จะมาเจอกันอะไรเงี้ย The Magician บางคนคุยกับชาวต่างชาตินะคะ กองที่หนึ่งบางคนนี่คือคุยกับชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรืออาจจะคุยกับคนที่อยู่ไกลกับเรา หรือคุยกับคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ พูดจาคือเราแบบเคลิ้มอะเวลาเขาพูดทีหรืออะไรเงี้ย เราแบบตกหลุมเขาอะนะคะ 9เหรียญ จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักตัวเองนะ คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเองเลยแหละนะ ถึงคุณจะรักเขา คุณก็รักตัวเองด้วยเหมือนกัน บางทีคุณเห็นตัวเองเจ็บอะไรอย่างเงี้ย คุณก็แบบเฮ้ย ก็มีความแบบ มันใช่เหรอวะที่แบบที่กูต้องมากดตัวเอง หรือว่าที่แบบกูต้องมาแบบเสียใจขนาดเนี้ยมันใช่เรื่องกูเหรออะไรเงี้ย แต่คุณก็เลือกที่จะซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะ ซ่อนความรู้สึกคุณบางคนนี่อาจจะยังไม่ได้แบบแสดงท่าทีออกไปหมดแม็กนะว่าแบบเนี่ยฉันชอบเธออะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้แบบแสดงแบบหมดขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้หมดขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ซีมองว่าตัว คุณเองเนี่ยนะ กำลังแบบ ค่อนข้างที่แบบบางทีก็รู้สึกว่าไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนแบบเนี้ยต้องการความชัดเจน ไม่ต้องการที่ความไม่ชัดเจนอะคือเราต้องการแค่ความชัดเจนอะเธอไม่ต้องบอกรักบอกชอบเราก็ได้ เราขอแค่ความชัดเจนมากกว่านี้ขอการ action ของเธออะมากกว่านี้ได้ป่ะอะไรเงี้ยนะคะ โอเค พลังงานกองที่1ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแล้ว เขารู้สึกไงกับเรานะคะ จะได้ตอบได้ไงว่าเขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยังเขารู้สึกไงกับเรา นะคะ เขารู้สึกไงกับเราคะ โอ้ย Page of Pentacles นะคะ Page of Pentacles นะเขาเริ่มแล้วนี่เขาเริ่มมีใจให้เราแล้วนะ คนกองที่1เขาเริ่มมีใจให้กับเราแล้วนะคะ ได้ Page of Pentacles นะ เมื่อกี้เห็นไหม ได้ Page of Pentacles นะคะ มีความหล่อนะคะ เขาเริ่มมีใจให้เราแล้วนะกองที่1เขาเริ่มมีใจให้กับเราแล้วนะคะ สามดาบ แต่ว่าซีมองว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่ลืมคนเก่าๆของเขาหรือเปล่า เขาอาจจะยังไม่ลืมความรักเก่าๆของเขาหรือเปล่าคะเขาเลยอาจจะแบบไม่อยากจะ action มากอะไรเงี้ยไม่อยากจะแบบแสดงออกมากอ่ะ เขาอาจจะยังไม่ลืมรักครั้งเก่าของเขาก็ได้นะคะเขายังเจ็บอยู่อะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบคนที่คุณกำลังชอบอยู่เนี่ยอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนเพิ่งเลิกคุยกับคนคุยมาอะไรเงี้ยนะคะ King of Cup เห็นไหมซีบอกแล้วเขาก็มีความรู้สึกให้กับเรา The Star oh my god นะคะเขามีใจให้เราบ้างแล้วนะเขาเริ่มมีความรู้สึกน่ารักน่ารักความรู้สึกแบบเล็กๆขึ้นมาในใจของเขาแล้วที่มีให้เราอ่ะ เขาเริ่มชอบเราแล้วนะคะกองที่2เขาเริ่มชอบเอ้ยกองที่1เขาเริ่มชอบเรามากขึ้นแล้วนะคะถึงแม้จะยังแค่นิดเดียวเราอาจจะยังไม่สัมผัสได้เลยว่าเขาชอบเราแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยนะคะเขาต้อง protect ตัวเองไงเพราะที่ผ่านมาเขาเจอแต่รักไม่ดีมาเขาเลยต้องแบบ protect ตัวเองนะคะ ถ้าตามหัวข้อหาว่า เขาเริ่มมีใจให้เราบ้างหรือยังเขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยังคือเริ่มชอบแล้วค่ะPage of Pentacles เนี่ยเขาเริ่มชอบเราแล้วนะแต่เขาก็แค่ยังไม่ลืมคนเก่าเขาเท่านั้นเอง รับได้ก็รับนะคะรับไม่ได้ก็คือต้องทำใจแล้วแหละเนาะเพราะเรากำลังแบบ ชอบคนที่แบบเพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่ามีคนในใจที่ยังไม่ลืมอยู่อะไรเงี้ยเนาะ โอเค เรามาดูกันนะคะไพ่นางฟ้า เป็นยังไงความสัมพันธ์คุณสองคนต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไรนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พร้อมๆกันเลยจ้า กองที่หนึ่งได้ เป็น Choose a new direction โอ้โห บางคนนี่คือ คุณเธอสามารถหา ใหม่ๆได้เลยบางทีเราอะคือตัวคุณเองก็มีดีนะ ตัวคุณกองที่หนึ่งอะก็มีดีไม่ใช่ไม่มีนะ มีดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มี แต่คือเราอะสามารถเลือกได้บางคนอะอาจจะมีแบบคนจีบเยอะก็ได้นะ เราสามารถเลือกทางที่ดีกว่าได้ แต่ก็คือมันอยู่ที่ตัวเราไงว่าเราสามารถเลือกเราจะเลือกหรือไม่เลือกมันอยู่ที่ตัวเรานะคะกองใบที่สองล่ะ A year from now โอเค A year from now นะคะตั้งแต่ตอนที่คุณเปิดคลิปนี้ดูจนถึงอีกหนึ่งปีนี้ อาจจะมีการถ้าคุณกับเขาถ้าคุณยังชอบเขาอยู่คุณยังคุยกับเขาอยู่อ่ะอาจจะมีภายในหนึ่งปีนี้อาจจะมีอะไรคืบหน้ามีการ action ขึ้นมานะคะ meditation bring answer นะคะ เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยมันต่อกันกับอันนี้เลยอ่ะภายในหนึ่งปีนี้จะมีคำตอบให้กับคุณกองที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่คุณแอบชอบอ่ะเขาอาจจะมีคำตอบหรือว่ามีการ action มีการแบบแสดงออก action นั่นแหละ ให้กับเรามากขึ้น หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างแบบอาจจะมีการเคลียร์กันนะคะ ว่าจะยังไง หรืออาจจะมีคนหนึ่งที่ตัดสินใจบอกชอบไปแล้วเขาจะตอบคำตอบเป็นแบบในทางที่ดีขึ้นนะคะ ดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะกองที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ ก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องซีด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวทักไลน์ซีได้ตลอดนะคะ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ไพ่นางฟ้าสามใบคำตอบของคุณเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะจ๊ะ ก่อนจะเริ่มดูกด subscribe กับช่องซีด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเลือกกองอะไรนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาพี่เทมาจ้า เรามาดูกันนะคะ เรามาสัมภาษณ์กันก่อน เราจะมาดูพลังงานกันนะคะ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงเลย นะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับคำทำนายมากนะคะ เพื่อความสนุกสนานก็พอเนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่า จริง ๆ แล้วคุณรู้สึกยังไงเอ้ยขอดูสถานะความสัมพันธ์ของคุณสองคนหน่อยว่าเป็นยังไง ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห บางคนอยู่ไกลกันจ้า อาจจะต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอ ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลย ชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ก็ได้นะ The Moon ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอีกแล้ว กองที่สองก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ กองที่สองก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจ้า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อยู่ในมุมลับไม่มีใครรู้เรื่องเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> Two of Cups แต่มันมีความชอบกันอยู่ในนั้นนะ ไม่รู้ว่าความชอบกันหรือเปล่า หรือว่ามันมีคนเดียวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูความรู้สึกของเขาอีกทีนึงนะ แต่คือมันมีความชอบความรักอยู่ในนั้น ในความสัมพันธ์นี้มันมีความรักอยู่ในนี้นะคะ ขอไพ่ใบสุดท้ายหน่อยค่ะ ไพ่ใบที่4หน่อยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย ควีนดาบ คุณสองคนน่าจะตัด อุ๊ย เพิ่งเห็นนะ โอ๊ย พี่เท เฮ้ย จะร้องอ่ะ ซีอาจจะร้อง โอเค ก็ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีคน แต่ว่ามันมีความรักอยู่ในนั้น เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าใครกันนะที่มีความสัมพันธ์เนี่ย ความรู้สึกรักอยู่ในนั้น เราหรือเขาหรือทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณสองคนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันอะ น่าจะรู้สึกว่าอีกคนนึงมีแรงดึงดูด มีความแบบเฮ้ยฉันขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้ แต่เราไม่ทราบไงว่าเขารู้สึกเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังไงคุณสองคนก็ตัดกันไม่ขาด ถึงจะเลิกคุยกันไป หรือว่าจะหายกันไปเงี้ยต้องได้กลับมาคุยกันอีกนะคะ ประมาณนี้สถานะความสัมพันธ์ อยู่ไกลกันด้วยนะคะ หรือบางคนแบบไม่ได้ไกลกันหรอก แต่อาจรู้สึกว่าทำไมเหมือนไกลจังเลยอะไรเงี้ยเนาะ เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเราจริงๆแล้วที่มีต่อเขาเป็นยังไง Justice นะคะ เราอยากจะขอความเป็นธรรมกับเขาอะอยากจะขอความชัดเจนอะเมื่อไหร่จะชัดเจนกับฉันวะอะไรเงี้ย อยากขอความชัดเจน อยากจะแบบขอสถานะที่ชัดเจนอะไรเงี้ย เราอะทุ่มกับเขามากเลยนะ เราทุ่มทั้งใจเลยอะเราทุ่มให้เขาทั้งใจอะหรือบางทีแบบ เราแบบอยากจะให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ อยากจะให้เขาแบบได้แต่สิ่งดีๆในชีวิตของเขา อยากให้เขามีความสุขในชีวิตประจำวันของเขาอะอยากให้ชีวิตของเขามีแต่ความสุขอะไรเงี้ยนะคะ บางคู่บางคนอาจจะแบบเปย์ให้เงินให้ของอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ บางคนเนาะ Page of Wands นะคะ คุณก็รู้สึกดีๆกับเขาแหละ บางคนอาจจะแบบเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์กันนะคะ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ อาจจะเพิ่งเจอกัน เพิ่งคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกแบบว่า พอเจอกับเขาปุ๊บ เอ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ เรากับเขารู้สึกแบบ เคมีตรงกันได้เร็วจังเลยอะไรเงี้ย ทั้งที่เพิ่งคุยกันอะไรเงี้ยนะคะ The Fool เฮ้ย บางคนอาจจะคุยกับชาวต่างชาติจริงๆนั่นแหละนะคะ แล้วก็คุณกำลังเจอกับคนที่เสน่ห์ล้นหลามมากๆ เราอะรู้สึกว่าเขาอะเป็นคนที่แบบเสน่ห์ล้นหลามมาก แล้วเราก็คิดว่าเขาอะเจ้าชู้ เขาอะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี เรามองว่าเขาอะเจ้าชู้ เรามองว่าเขาน่าจะคุยหลายคนอะไรเงี้ย เขาไม่ได้น่าจะคุยแค่เราหรืออะไรเงี้ยนะคะ จริงๆก็มีความน้อยใจเขานะว่าแบบ เอ้ย ทำไมอะ อะไรเงี้ย งั้นเรามาดูกันนะคะ ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ เป็นยังไง เราจะได้ตอบได้ไงว่าเขาเริ่มชอบเราบ้างแล้วหรือยังนะคะ กองที่2เนาะ King of Pentacles นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องที่เขาต้องโฟกัสอยู่เหมือนกันนะการเงิน การงาน หรืออาจจะเป็นการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขายุ่งค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะ10ดาบบางคนนี่แบบ คนที่คุณกำลังชอบอยู่นี่นะ เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมาก็ได้ อาจจะเจ็บกำลังเจ็บ ยังเจ็บกับรักครั้งเก่าอยู่ก็ได้นะคะ ขอไปที่3หน่อยค่ะ ได้เป็น4ดาบ คนเนี่ยเขาเป็นคนคิดมาก จริงๆแล้วเขาอาจจะคิดมากเรื่องเราด้วยก็ได้นะ แต่เขาแบบไม่บอกเราไง เก็บไว้ ว่าทำไงดีอะไพ่ออกมาทีออกมาเลยอะออกมา5ใบทำไง ได้เป็น Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ได้เป็น Temperance โอเค ซีมองว่า โอเค บางทีแบบอาจจะมองไม่เห็น นะคะ เนี่ย โอเค ได้แล้วเนาะ ก็ซีมองว่า เขาอะมีใจให้เราบ้างหรือยัง ซีว่ามันมีแล้วนะ มันมี Page of Pentacles ขึ้นมาเห็นไหม มีแล้ว แต่อาจจะแบบมันกำลังน้อยมาก หรืออาจจะแบบ คุณอาจจะไม่รู้เองอะตัวเราเองอาจจะไม่รู้อะอาจจะบางคนเขาอาจจะแบบ เฮ้ย คุณอยากกำลังแบบชอบคน friendly อะไรเงี้ย หรือคิดว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆอะไรเงี้ย เขาน่าจะทำแบบนี้กับทุกคนอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วไม่นะ เขาก็มีความรู้สึกชอบเรานะคะมีความรู้สึกชอบเรา แต่อาจจะแบบเพิ่งเริ่มชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกเพิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ เพิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแต่เขาก็ยังไม่ลืมคนเก่า ยังไม่ลืมรักครั้งเก่าๆของเขานะคะ ยังไม่ลืมนะ เราอย่าแบบ ไปเร่งหรือว่าไปอะไรให้เขาลืมคนเก่า หรือว่าเราอย่าไปถามถึงคนเก่าเขานะ เดี๋ยวจะเจอเขาแบบ รู้สึกแย่ใส่อะไรอย่างงี้นะ ไม่ดีนะคะ ถามว่าตาม topic ว่าเขาเริ่มมีใจให้เราหรือยัง มีแล้วค่ะ แต่มันน้อยมาก หรืออาจมันกำลังแบบเพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ ต้องรอดูต่อไปนะคะ อาจจะช้านิดนึง ความสัมพันธ์นี้อาจจะเชื่องช้า นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้ากันนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ อยากจะบอกอะไรเอ่ย อยากจะบอกอะไรจ้า มาดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ได้เป็น Look for sign นะคะ Look for sign and reconsider นะคะ reconsider unlikely บางคนนี่ก็แบบมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอซี ใช่เหรอแม่หมอซี ใช่เหรอหมอซี คือแบบ เฮ้ย ไม่จริงมั้งที่เขาจะชอบเราอะไรเงี้ย ไม่แม่นปะเนี่ย หรืออะไรเงี้ย เรามีความรู้สึกแบบ อันนี้คือความรู้สึกที่ซีรู้สึกได้แต่พอที่ซีเปิดไพ่นะ ที่บอกว่าเราอาจจะไม่เชื่อว่าเขาอะชอบเรา เพราะบางทีเขาอาจจะนิ่งมาก เขาอาจจะแบบ โอ้โห ไม่ได้ action อะไรเลย หรือบางทีแบบ โอ้โห ไม่ตอบอะไรเงี้ย ไม่ทักอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วคือแบบ เราอะต้องเชื่อนะเราลองมองเขาดีๆเราลองเปิดใจกว้างๆนะคะบางทีเขาอาจจะไม่ใช่เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเลยทำให้เขาแบบ ยังไม่ได้แบบ action อะไรกับเรามากขนาดนั้นอะเราต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะถ้าคิดจะเลือกเขาแล้วอะต้องให้เวลาเขามากๆนะคะของที่2ประมาณนี้เนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักราศีได้นะคะก็โอเคขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะอันนี้คือไพ่นางฟ้าของคุณนะคะมี3ใบนะเดี๋ยวเรามาไว้ตรงนู้นก่อนเนาะ มาดูพิธีกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาชอบเราบ้างหรือยังคนที่คุณชอบเขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยังนะคะเดี๋ยวขอสับหลังกล้องเนาะ เรามาดูกันเลยว่า เขาแบบ สถานการณ์ความรักของคุณสองคนเป็นยังไงคะณตอนนี้ช่วงนี้ณตอนนี้นะคะความสัมพันธ์เป็นแบบไหน The Star เรื่อยๆหรือเปล่าความสัมพันธ์เรื่อยๆหรือเปล่าบางคนอาจกำลังคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ รู้สึกว่ากำลังคุยกับคนต่างชาติ และคนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีด้วยหรือถ้าไม่ใช่คนต่างชาติอาจจะเป็นคนไทยก็ได้แต่ว่าเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ ความสัมพันธ์ไม่กระดึบเลยจ้าความสัมพันธ์แบบ ช้ามากแล้วก็คือเราเนี่ยมีความคิดมากหรืออาจจะเป็นตัวเขาเองด้วยก็ได้นะคะที่มีความคิดมาก ความสัมพันธ์คือแบบไม่คืบหน้าเลยคือแบบอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นอะเต่ามาก Queen of Pentacles นะคะ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ไม่ได้แย่นะจริงๆความสัมพันธ์ไม่ได้แย่แต่ก็คือมันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะยุ่งค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่ต้องโฟกัสมากกว่าที่จะเป็นการมาคุยกันหรือว่ามาเจอกันหรืออะไรเงี้ยนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะแบบเต่าจริงๆอ่ะความสัมพันธ์โคตรเต่าอ่ะนะคะกองที่3ความสัมพันธ์เต่าจริงๆนะคะแต่ก็คือเรื่อยๆแหละอาจจะแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรหรือบางทีอาจจะเป็นตัวเราที่รีบร้อนแต่เขาไม่รีบจ้าอะไรเงี้ย นะคะเรามาดูความรู้สึกของเรากันนะคะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกไงกับเขานะคะ จริงๆแล้วเรารู้สึกไงเขากันแน่นะคะเราอาจบางคนอาจจะแบบไม่รู้ใจตัวเองอะรู้แค่ว่าชอบแต่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอีกอะไรเงี้ยรู้ว่าจริงๆแล้วไม่ชอบวะอะไรเงี้ย Strength เราอยากให้เขายอมเราอะ ผู้ชายอะเราอะอยากให้ ผู้หญิงคนนั้นอะ แผ่วกับเราบ้างเบากับเราบ้างนะคะแต่ถ้าผู้หญิงดูอยู่ก็คืออยากจะให้เขาแบบ เราอยากจะควบคุมเขาได้เราอยากจะแบบควบคุมเขาให้ได้อะไรเงี้ยนะคะอย่าให้เขาอยู่ใต้เราอะไรเงี้ย <laughs> ความ strength นะเนาะความ strength แล้วก็ได้เป็น Hierophant นะคะ โอ้โห คุณกำลังคุยกับใครอยู่คะ คุณกำลังรู้สึกชอบใครอยู่ คุณกำลังรู้สึกชอบกับคนที่แบบ ความรู้สึกช้า คุณรู้สึกว่าเขาความรู้สึกช้า ความรู้สึกช้าหรืออาจจะแบบนิ่งมาก ดูไม่ออกเลยว่าคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แปดถ้วย บางทีเราท้อนะ เราอยากจะถอยออกมา บางทีเราท้อเราอยากจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยว่า เฮ้ย หรือว่ากูควรถอยมาวะ บางทีแบบมึงไม่ action อะไรเลย มึงนิ่งมากอะไรเงี้ย กูก็อยากจะพอแล้วนะอะไรเงี้ย แต่ก็คืออีกใจนึงก็คืออยากอยู่ กลัวแบบเราไปแล้วเขาไม่ตามอะไรเงี้ย เห็นไหม เราเจ็บนะกับความสัมพันธ์เนี่ย เราเหนื่อย เราท้อมากเลยอะกับความสัมพันธ์เนี่ย แต่ก็คือก็ยังเจ็บอยู่อะ เจ็บไปรักไปอะ คือเหมือนความสัมพันธ์นี้มันแบบเจ็บไปรักไป ความสัมพันธ์นี้แบบ เอ้ยมันช้า เรารู้สึกแบบบางทีเราเหนื่อย เราอยากจะ move on ออกไป แต่ก็คือ move ไม่ได้จ้า move ไปวงกลมเลย กลับมาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย move ไปก็เท่านั้นอะ เลยอยู่ต่อดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างวะ <laughs> โอเค งั้นเรามาดูความรู้สึกของเขากันที่มีต่อเรานะคะ เราจะได้ตอบตามเขาปิดได้ไงว่าเขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงแล้วเขารู้สึกยังไงคะ พ่อเจ้าพ่อคุณหน้านิ่งเนี่ย พ่อคุณหน้านิ่งเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขานิ่งมาก นิ่งเกินนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา The Empress คนที่คุณอันนี้ด้วยเนี่ย ถ้าเขาไม่มีคนอื่นอยู่แล้วนะ เขาหรือว่าเขาไม่มีคนในใจอยู่ในใจเขาอยู่แล้วก็คือ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก อาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดีอะไรเงี้ยน่าคนเข้าหาเยอะนะคะ คนมาขายขนมจีบให้เยอะ Nine of Swords นะคะ Nine of Swords สองเหรียญ อันนี้รู้สึกมันต้องแบบ ขยายไง เลยต้องแบบขยับไปนะคะ ขอสัก6ใบ 6ไม้นะคะ 6ไม้ 5ไม้ โอ้โห ขัดแย้ง มีความขัดแย้ง 2เหรียญ ตำแหน่งเดียวกับ2เหรียญคืออะไรจ๊ะ ตำแหน่งเดียวกันกับ2เหรียญคืออะไรเอ่ย Justice นะคะ โอเค โอเคจ้ะ ฉันเข้าใจแล้วจ้ะ โอเค ถามว่าเขาเริ่มชอบเราบ้างหรือยัง ซีมองว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกให้กับเรานะ มันมีความรู้สึกนะคะ แต่ เขาอาจจะยังไม่รู้ใจตัวเอง อะไรเนี่ย คนเนี้ยคือแบบ โอ้โห ตีแตกบ้างแม่นะคะ คือไม่รู้ใจตัวเองจ้า มีความโลเล มีความแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ย สรุปกูชอบปะวะ เฮ้ย สรุปกูแบบ หรือว่ากูไม่ชอบกันแน่วะ อะไรเงี้ย คือพอแบบเขาคิดว่าเขาไม่ชอบแบบไปไปมาปุ๊บเฮ้ยนึกถึงเขาอีกแล้วอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่านึกถึงเราตัวเราเองอีกแล้วอะไรเงี้ยนะคะเขาคือแบบในหัวเขาแบบตีกันไปหมดเลย ย้อนแย้งกันไปหมดเลยว่าเฮ้ยชอบไม่ชอบวะอะไรเงี้ยนะคะ จริง ๆ แล้วเขาก็อยากจะให้ความชัดเจนกับเรา ไม่ใช่ไม่อยาก แต่คือเขายังแบบเออขอเวลาหน่อยนะ เพราะยังไม่รู้ใจตัวเองจ้าว่าจริงแล้วตัวเองต้องการอะไรจริง ๆ แล้วตัวเองแบบรู้สึกยังไงกันแน่ แต่คือมันมีความรู้สึกดีๆให้อยู่แล้วนะคะ มี The Empress ขึ้นมากับ6ไม้ขึ้นมาคือเหมือนกับว่าเขาอยากจะดูดูเราไปเรื่อยๆ อยากจะไม่ยังไม่อยากจะรีบร้อนในความสัมพันธ์เขาอยากจะดูดูเราไปก่อนดูดูเราไปก่อนแบบเออค่อยๆแบบค่อยๆทำความรู้จักกันไปค่อยๆคุยกันไปนะคะบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของเราว่าเราจริงแล้วเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ มีใจให้บางอย่างมีแล้วนะ แต่คือตัวนางเองไม่รู้จ้า มีใจให้เราแล้ว แต่คือตัวแม่นาง ตัวนางคือไม่รู้ตัวเองจ้ะไม่รู้ความรู้สึกตัวเองว่า จริง ๆ แล้วตัวเองรู้สึกยังไงกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำตอบนางฟ้า3ใบนะคะ ว่ามีไพ่อะไรบ้าง ได้เป็น opportunity นะคะ opportunity and trust นะคะ ความเชื่อ
โง่ไปไหน
แล้วก็ get more information นะคะ โอ้โห get more information นะคะ ก็ซีมองนะว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะมันต้องมีความเชื่อใจกันเยอะมากๆ มันต้องมีความอดทนมากๆเลยกับคนคนนี้ คุณต้องใช้ความอดทนมากๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันนะ พอดีเมื่อกี้หลุดนะคะ ก็ คุณต้องมีความอดทนมากๆเลยอะกับคนคนนี้ เราต้องมีความอดทนมากๆ ต้องมีความเชื่อใจมากๆ เราต้องมีความแบบ อย่าโฟกัสที่เขามากจนเกินไปอะนะคะ ให้เวลาเขาให้แบบให้เขาได้คิดทบทวนอะไรต่างๆนะคะ เราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะ เราแค่เชื่อว่าสักวันหนึ่งความพยายามของเราความแบบความรักของเราอะมันจะมีผลที่ดีตามกลับมานะคะ เราต้องเชื่อในตัวเองแล้วก็เชื่อในตัวเขามากๆนะคะ ให้เวลาเขาหน่อยเนาะกองที่3ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องซีด้วยนะ ก็โอเคสำหรับนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายดูดวงส่วนตัวทักไลน์ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย